ตำนานก่อสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1154 แล้วเสร็จปี 1180 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 26 ปี ปัจจุบันมีอายุ 1,388 ปี ประวัติศาสตร์นะครับที่มีโอกาสได้เห็นการบูรณะนะครับในยุคของเฮา ที่ลูกหลานพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเฮาจะได้ร่วมกันทำบุญ ถือว่าเป็นทำบุญใหญ่นะ มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่อีหลีที่เฮาสิได้ร่วมกันทำบุญ ฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องนะครับ พุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนทุกๆ ท่านนะครับ มาร่วมทำบุญอยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่พระโตวัดปากแซงเฮา ปีนี้เพิ่นบูรณะนะ จะไอ้ห้องนะปิดทองทั้งองค์นะครับ เฮาก็จะได้เห็นไอ้พื้นผิว เพราะว่าพระเจ้าใหญ่เฮานี่มีอายุพันกว่าปีตามประวัติที่แล้วก็ตรงนี้ ปีนี้พี่น้องอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไอ้สร้างบุญใหญ่ก็เชิญชวนเด้อครับเด้อ มาที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซงเฮา พี่น้องได้บุญใหญ่นำกันแน่นอนครับ ผมกะถือว่าเป็นบุญอีหลีนะฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะตรงนี้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ เพื่อบอกบุญพี่น้องนะ มาร่วมทำบุญนำกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากครับ
62 ปีแล้ว บ่แม่นฐานเก่าเด้
โอ้
นี่ฐานบัวนี่
ครับ
ผู้เพิ่น คนกับบ้านนี่เพิ่นได้มาเฮ็ดอยู่
ครับ
นี่ 62 ปีแล้ว
62 ปีสำหรับฐาน
แม่นฐานตัวนี้บูรณะมา
ขยาย โอ้ เพิ่นขยายออก แต่ว่าไม้นี่เป็นหูเพิ่นนี่เป็นไม้ครับ เป็นโพรงไม้ส่วน
โพรงไม้นิ้วกัน เป็นจะเป็นไม้ เป็นแต่ก่อนจะบ่มีเหล็ก ก็คือจะเป็นไม้
เอาใส่ไม้
แม่น
ครับ ไม้เป็นโครงสร้างขึ้น
ข้างหลังหั่นเพิ่นก็ว่าตรงฐานนั่น แต่ก่อนพังลงก็เห็นเป็นไม้แทงขึ้นมาแต่ลุ่ม ญาติโยม คนเก่าคนแก่เพิ่นบอก
ครับ
อาจจะเป็นโครงไม้ บ่มีเหล็ก
ครับ
เพราะว่านั่นเมื่อวานเพิ่นไปแกะตรงนั้น ปูนตรงนั้นหลุดออก เห็นไม้อยู่ตรงหูน่ะ
อ๋อ
1,154 เนาะ ปีสร้าง
1,100 1,154 บ่
154
สร้าง
อ๋อ 1,154
1,180
1,180 26 ปี
แม่น 26 ปี
พอสร้างปูนสมัยก่อนนี่แม่นปูนซีเมนต์แบบซุมื้อนี้บ่
บ่ครับ เขาสิใส่ปูน แบบว่าเขาเอิ้นว่าปูนหมักนะครับ
ปูนหมัก
แม่นครับ เขาเฮ็ดลายปูนหมักแบบว่าคล้ายๆ ศิลปะทางเพชรบุรีนะครับ เป็นปูนหมัก ไปปั้นลายปั้นหยังนี่นะ
อันนี้นี่คือสิแม่นปูนสมัยใหม่เนาะครับ
แม่น นี่เฮ็ดทีหลัง
อันนี้เฮ็ดทีหลัง แต่ว่าปูนเก่านี่สิเป็นปูนปั้นหมัก
ครับ
ผมเห็นอยู่ด้านหลังอิฐแดง แสดงว่าก่อฐานที่แรกนี่เป็นอิฐแดงบ่ครับ ใส่ขึ้นรูปก่อน
แม่นครับ ฉาบมาลงรัก ของเก่าเขาลงรักปิดทองไว้
ครับ
ของเก่าที่มันอยู่ลงรักปิดทองอยู่ข้างใน
อ๋อ
ในเป็นจังซั่นครับ
ครับ
มันหลายชั้นแล้วนี่
ครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นที่ว่า
ช่วง
ช่วงนี้มันน่าจะเป็น
ไฟไหม้
ช่วงนี้ไฟไหม้
ช่วงดำๆ นี่เนาะครับ พี่น้องครับ ผมบ่าวเซียงตอดครับ มื้อนี้วันที่ 12 มีนาคม 2568 ครับ เป็นมื้อหนึ่งที่เฮาได้เข้ามาเห็นนะครับ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ที่ทางช่างเพิ่นกำลังบูรณะนะครับ ในตรงนี้เฮาจะเห็นผิวของพระเจ้าใหญ่เฮาที่ต้องบอกว่าผ่านการบูรณะมาหลายเที่ยวนะ ประวัติสร้างนี่ 1,000 กว่าปีนะครับ 1,000 กว่าปีนะ ผ่านมาจนมาฮอดยุคปัจจุบัน ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญอีหลีนะครับ ที่เฮาเกิดทันยุคนี้ แล้วก็ได้เป็นลูกของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเฮา แล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้เห็นผิวแท้ของหลวงพ่อเพิ่นนะ ของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเฮาก็จะมีพี่น้องครับด้านหลังมาเบิ่งกันหลายนะครับ ทีมงานช่างก็เป็นช่างจากบ้านเฮานี่แหละครับนะ ในตรงนี้เป็นบุญเป็นผลาครับ ที่เฮาได้เห็นในยุคนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องมาร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อบูรณะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเฮาให้ได้อยู่คู่บ้านคู่เมือง พี่น้องชาวพุทธเฮาในตรงนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากนำ ฝากนำนะฮะ ฝากพี่น้องนะ อนุโมทนาสาธุบุญนำกัน อยากจะมาร่วมทำบุญก็มาร่วมทำบุญนำกันอยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดปากแซง ตำบลนาตาล ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับ เฮาจะเห็นเบิ่งโดยรอบนะครับ ด้านหลังว่าเพิ่นมีการบูรณะทั้งองค์เลยนะครับ เพิ่นบูรณะทั้งองค์เลย ฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องนะครับเด้อ มาร่วมทำบุญนำกันในตรงนี้ นี่ครับ เฮาจะเห็น นี่ครับ พระเจ้าใหญ่เฮา ก็ได้สร้าง
ได้ลูกสาวบ่ได้มานำบ่
สาว
บ่ได้มาค่ะ
โอ้ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ อายุ วัณณัง สุขัง พะลัง
สาธุค่ะ
ช่วงที่เพิ่นเปลี่ยนชื่อนั่น ผมหาบ่เห็นประวัติ เปลี่ยนชื่อจากพระอินทร์ไสโฉม เพิ่นคือได้เปลี่ยนครับ มีประวัติอยู่บ่
เป็นประวัติการแต่ก่อนมีชื่อพระเจ้าอินทร์ไสโสม มาใส่พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อในยุครุ่งเรือง แต่ก่อน
ครับ
มันก็เพราะว่าพันกว่าปี เพราะว่ามันบ่ได้อยู่เมือง ขาดการสำรวจปะติดปะต่อโน่นนี่นั่น อาจจะเป็นคำบอกเล่าคร่าวๆ อะไรต่างๆ นะ
เพราะว่าเห็นแต่ว่าไอ้มาสร้างไว้แล้วก็ปาให้เป็นวัดฮ้างไปช่วงหนึ่ง
แม่น
ครับ
เพราะว่านายพรานมาเห็นนี่ก็เครือไม้คลุมไว้เบิด
อ๋อ
จั่งได้มาถาง จั่งได้มาเห็นเด้ นายพราน
แม่นบ่ครับ
พวกหาสัตว์เด้
ครับ
จั่งได้มาถางมาแผ้วถางออก
แสดงว่าปาไปนี่แบบ
แม่น
รกร้างเลย
รกร้างเหิง เพราะว่าในประวัตินี่สิมาสร้างตัวนี้ครอบนี่ปี 2461 นี่นะ
ครับ
เฮ็ดนี่ครอบ
อันนี้นี่อยู่ในภาพนี่เพิ่น
ปี 2520 ในหลวง ร.9 เสด็จนี่
อ๋อ
เสด็จเขมราฐปากแซงมาเฮ็ดศูนย์ลูกเสืออยู่
อันนี้เพิ่นก็บูรณะแม่นบ่ครับนี่
แม่น ตัวนี้ก็บูรณะ แต่ก่อนนู่น แต่ก่อนนี่คือสิทาสี
ทาสีเอา บ่ ทาสีเอา บ่ได้ทอง
แม่น บ่ได้ ยุคนั้นนะ คือมันมีโรงรับปิดทอง
ครับ
นี่ทาสีเอา โอ้ หนาเด้ พอตอนไฟไหม้แล้วก็โอ้มาหนา
อ๋อ ตำนานก่อสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1154 แล้วเสร็จปี 1180 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 26 ปี ปัจจุบันมีอายุ 1,388 ปี แต่ก่อนเรียกพระอินทร์ใส่โฉม ต่อมาเรียกพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ขณะนี้ทางวัดปากแซงกำลังเริ่มบูรณะปิดทองคำแท้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เริ่มบูรณะเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง ประวัติพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดปากแซง ตำบลพลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยอิฐผสมปูนขาว ขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตร 90 เซนติเมตร สูง 4 เมตร 36 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวลาว ต่างก็เลื่อมใสศรัทธากราบไหว้บูชาตลอดมา จนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญในการนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ระหว่างวันขึ้น 9 ค่ำถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี และจะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทั้งไทยและลาว ได้มานมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจำนวนมาก ประวัติการก่อสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด มีเพียงการบันทึกจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งได้เล่าสืบทอดกันมาว่า สมัยนั้นมีกษัตริย์สมัยขอมพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพญาแข้วเจ็ดถัน ได้เสด็จล่องเรือลงมาตามลำแม่น้ำโขงในฤดูฝน พอถึงบ้านปากแซงก็ค่ำพอดี พระยาแข้วเจ็ดถันจึงได้หยุดประทับแรมหนึ่งคืน และพอถึงวันรุ่งขึ้น พระยาแข้วเจ็ดถัน พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปยังหมู่บ้านปากแซง และได้พบกับเจ้ากวนของหมู่บ้านในสมัยนั้น พระยาแข้วเจ็ดถันได้ตรัสถามถึงประวัติของหมู่บ้าน เจ้ากวนหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า บ้านนี้มีหาดทรายสวยงามกว้างใหญ่ ในฤดูแล้ง หาดทรายจะโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ และหาดทรายแห่งนี้มีสิ่งอัศจรรย์อยู่ คือถ้าปีใดหาดทรายโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำระหว่างหัวบ้านหรือท้ายบ้าน ปีนั้นหมู่บ้านจะเกิดเรื่องไม่ดี แต่ถ้าปีใดหาดทรายโผล่ขึ้นระหว่างตรงกลางหมู่บ้าน ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อพระองค์ได้ทราบก็เกิดศรัทธาในใจคิดไว้ว่า สักวันหนึ่งจะต้องย้อนกลับมาสร้างหมู่บ้านแห่งนี้ให้เป็นเมืองให้ได้ ในราวพุทธศักราช 1154 พระองค์ก็ได้เสด็จมาพร้อมด้วยข้าทาสบริวารเป็นจำนวนมาก เมื่อเสด็จมาถึง พระองค์จึงได้มอบให้เจ้าแสง ซึ่งคงจะเป็นนายชั้นผู้ใหญ่ เป็นคนควบคุมการก่อสร้าง พร้อมกันนี้ก็ได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่ง เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1154 แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1180 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 26 ปี และได้ขนานนามว่าพระอินทร์ใส่โฉม ต่อมาเรียกพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจนถึงปัจจุบัน เมื่อเจ้าแสงถึงแก่กรรม ชาวเมืองได้สร้างหอหลักเมืองขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และขนานนามว่าหอแสง ต่อมาวัดแห่งนี้ก็ขาดคนบูรณะและกลายเป็นวัดร้างจนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายร้อยปี มีครวญช้างในหมู่บ้านแถวนี้ได้มาพบพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว ซึ่งมีต้นไม้มีเถาวัลย์ปกคลุมจำนวนมาก ซึ่งครวญช้างได้บอกบุญชาวบ้านแถวนั้นให้มาทำความสะอาดบูรณะวัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดว่าวัดพระโต และจากหลักฐานการบูรณะวัดพระโต ในปีพุทธศักราช 2461 พระครูกุ พร้อมชาวบ้านได้ร่วมกันก่อสร้างวิหาร โดยว่าจ้างช่างชาวยวน ใช้เวลาสร้าง 3 ปี และจารึกไว้ที่วิหารว่า ข้าพเจ้า พระครูทองกุศกร สมภาควัดกลางเขมราฐ มีท่านพระครูกุเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้านได้พร้อมใจกันบริจาคทรัพย์สร้างวิหารพระเจ้าใหญ่ปากแซง ใน 5 หมู่บ้านคือ บ้านปากแซง บ้านนาทราย บ้านพะลาน บ้านบก และบ้านทุ่งเกลี้ยง ได้จ้างคนอานาม เวียดนาม เป็นเงิน 700 บาท สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ถึงปีพุทธศักราช 2468 จึงแล้วเสร็จ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจากอดีตถึงปัจจุบันยังคงเป็นปูชนียวัตถุอันสำคัญ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นศูนย์รวมดวงใจของชาวไทยและลาว สองฝั่งโขง เชื่อมโยงสู่ความเจริญทางด้านจริยธรรม คุณธรรม และประเพณีอันดีงาม ให้อนุชนคนรุ่นหลังสืบสานต่อไปไม่มีวันเสื่อมคลาย กาลเวลาเปลี่ยนผัน คืนและวันนับร้อยนับพันปี การบูรณะถึงได้เห็นพื้นผิวองค์ประกอบเดิมของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซง ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในการก่อสร้างองค์พระขึ้นประดิษฐาน ณ หมู่บ้านแห่งนี้ บ้านปากแซง ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ตำนานก่อสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1154 แล้วเสร็จปี 1180 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 26 ปี ปัจจุบันมีอายุ 1,388 ปี แต่ก่อนเรียกพระอินทร์ใส่โฉม ต่อมาเรียกพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ขณะนี้ทางวัดปากแซงกำลังเริ่มบูรณะปิดทองคำแท้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เริ่มบูรณะเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง ใช้ทองคำแท้ประมาณ 2 กิโลกรัม นมัสการกราบขอบพระคุณประวัติจากพระปลัดสอนชัย ปภัสสโร รองเจ้าอาวาสวัดปากแซง และข้อมูลจากโซเชียล